หาลูกค้าที่มีกำลังซื้อหายังไง วันนี้ผมมีคำถามนะ เขาบอกว่าส่วนใหญ่จะเจอแต่ตลาดล่าง และกำลังซื้อไม่พอแก้ยังไงครับ สบายมากผมจะให้คุณดูนะ อย่างแรกเลยนะ แต่งตัวดีหน่อยครับ คุณใส่แจ็คเก็ตก็ได้แต่งตัวดีหน่อย เพราะว่าอะไรครับ คนที่มีกำลังซื้อหรือว่าคนที่เป็นพรีเมียมใช่ไหมครับ คุณดูสิลูกค้าเกรดดีๆเขาก็จะแต่งตัวดี สมมุติคุณขายอสังหา คุณแต่งตัวดีๆหน่อยสิ ถ้าคุณแต่งตัวแบบใส่เสื้อยืดมา คุณขายไม่ได้หรอกมันไม่ match อย่างแรกแต่งตัวดี เพราะว่าอะไรครับ เวลาคนเราเห็นคุณน่ะ คุณยังไม่ได้เปิดปากพูดอะไรใช่ไหมเขาตัดสินใจแล้วว่าอยากจะคุยกับคุณไหมเขาตัดสินใจได้ไงครับเขาเห็นตัวคุณครับ คนนี้แต่งตัวบุคลิกเป็นยังไงทุกคนในโลกนี้ครับเขาจะดูอย่างนี้อย่างแรกเลย บุคลิกเขาเป็นยังไง ถ้าคุณจะหาลูกค้าที่เกรดดีพรีเมียมอย่างแรกแต่งตัวดี อย่างที่สองครับวิธีพูดใช่ไหมครับ ปรับครับปรับวิธีพูด ถ้าคุณดูนะครับลูกค้าเกรดต่ำๆอาจจะคุยหยาบนิดนึงศัพท์บางศัพท์เขาจะใช้แต่ว่าลูกค้าพรีเมียมเขาจะเปลี่ยนศัพท์คุณไปศึกษาว่า Market ของคุณนะที่เป็นพรีเมียมใช้ยังไง เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ ถ้าคุณไปซื้อนาฬิกาโรเล็กซ์สมมตินะเขาจะคุยแบบวิธีโชว์โรเล็กคุยกับคุณนะเขาจะไม่บอกนี่นาฬิกานะ โอ้นี่เป็นเรือนนะ เรือนที่ luxury มากพรีเมียมมากศัพท์ที่เขาใช้ใช่ไหมครับ เป็นศัพท์ที่ให้คุณคิดว่าใช่ อันนี้เป็นราคาพรีเมียมเลยถ้าคุณอยากจะหาลูกค้าที่มีกำลังซื้อเป็นพรีเมียมวิธีที่คุณพูดเราก็ต้องปรับง่ายมากเลย อันนี้ไม่เสียตังค์เลยนะ คุณเอามาปรับเองเลยใช่ไหมครับ เทคนิคที่ 3 ที่ผมอยากจะให้คุณดู คุณไปหา community ที่มีคนเหมือนคุณที่เป็นราคาพรีเมียม สมมุติคุณเป็นเซลล์อสังหากันแล้วกันนะ แล้วอสังหาที่คุณขายเนี่ยเป็นบ้านระดับ 20 ล้านขึ้นไป หรือว่า 50 ล้านขึ้นไป คุณก็ไปอยู่กับละแวกที่มี agent ที่เป็น pool villa agent หรือว่าเป็น developer ของ pool villa เวลาคุณเข้าในกลุ่มนั้นน่ะลูกค้าจะเห็นคุณอยู่กับเขา คุณจะเห็นเทคนิคการขายของคนอื่น แล้วก็ลูกค้าที่จะมาซื้อตรงนี้คุณจะเห็นเลยว่ามาจากตรงไหน เขาจะไปตีกอล์ฟที่ไหน เขาจะไปมีเป็นชมรมเขาอยู่ที่ไหน แบบนี้คุณก็ไปอยู่ที่นั่นด้วย แค่นี้ครับ เวลาคุณทำแบบนี้คุณจะเหมือนว่าเอาตัวของตัวเองไปอยู่ที่ที่เขาอยู่ แล้วเวลาคุณแต่งตัวดี คุณพูดดีและอยู่ในที่ที่เขาอยู่คุณจะสามารถ connect กับเขาได้ และเทคนิคที่ 4 นะ ที่ทุกคนจะพลาดทำแค่แต่งตัวดีไม่พอพูดดีอย่างเดียวไม่ได้ เทคนิคที่ 4 คือวิธีปิดการขายลูกค้าเกรดพรีเมียม อันนี้เป็นทักษะที่เราต้องเรียนครับ เราเรียกว่า Premium Selling ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดคอร์สอยู่นะครับ สอน Premium Selling วิธีการให้ลูกค้าดูว่าคุณน่ะเป็นพรีเมียมจริงหรือเปล่า เพราะว่าลูกค้าเกรดดีๆเขาดูออกนะให้คนนี้มันโกหกหรือไม่โกหก คนนี้โม้หรือไม่โม้เขาดูออก แต่ว่าวิธีเรามีทักษะคุยยังไงกับลูกค้าทำตัวยังไง ให้ข้อเสนอยังไงทำ offer ยังไง เข้าถึงใจลูกค้ายังไง ถ้าคุณอยากเรียนรู้หมดเลยอ่ะแบบนี้แล้วปิดการขายได้ ถ้าคุณขายสินค้า 10,000 บาทขึ้นไปใช่ไหมที่ประเทศไทยก็เริ่มเป็นพรีเมียมแล้ว